สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันค่ะ เรามาดูกันที่ความหมายก่อน เลยนะคะ ความหมายก็คือการอ่านถ้อยคำนะคะ ที่มีผู้เรียบเรียงหรือประพันธ์ไว้แล้ว โดยเปล่งเสียง แล้วก็วางจังหวะเสียงให้เป็นไปตามความนิยมนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านนะคะ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ไปสู่ผู้ฟัง ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังนะคะ เกิดอารมณ์ร่วมแล้วก็คล้อยตามไปกับเรื่องราวที่ผู้อ่านได้อ่านค่ะ ต่อมานะคะเป็นหลักในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือ เราจะต้องเตรียมตัวก่อนอ่านจริงนะคะ เพื่อที่ให้เข้าใจเนื้อหาที่เราจะอ่านเรื่องนั้นๆ โดยทำการแบ่งวรรคตอนเอาไว้ก่อนอ่าน ข้อที่สองค่ะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ อ่านถูกต้องตามอักขระวิธี เน้นตัวรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำนะคะ อ่านให้ถูกต้องชัดเจน แล้วก็เสียงในการอ่านต้องเสียงดังฟังชัดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่าง ตัวรอเรือ ลอลิง แล้วก็คำควบกล้ำนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองฝึกอ่านกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่สามค่ะ ก็คือเราจะต้องใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านนะคะ ถ้าเนื้อหาเป็นเรื่องที่โศกเศร้านะคะ ก็ต้องใช้น้ำเสียงที่ฟังดูอ่อนโยน เศร้าสร้อย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่สนุกสนานเราก็ใช้น้ำเสียงที่สดใสมีชีวิตชีวา แล้วก็ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ขณะที่เราอ่านนะคะ สายตาจะต้อง มองผู้ฟังบ้างไม่ก้มหน้าอ่านอย่างเดียวค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ระวังท่าทางในการยืนหรือการนั่งบุคลิกภาพต้องดีนะคะ ดูสำรวม และนี่นะคะก็เป็น ตัวอย่างเกมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะคะ เพื่อนๆคิดว่าการยืนแบบไหนถูกต้องกันคะ คำตอบก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ รูปผู้ชายนะคะ เพราะว่าเขา ยืนขาชิดติดกัน แล้วก็ถ้ายืนดูสำรวมสุภาพมากกว่าเด็กผู้หญิงคนที่สองนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูเครื่องหมายนะคะ ในการแบ่งวรรคในการซ้อมการอ่านนะคะ หนึ่งเลยค่ะ เครื่องหมายทับ หรือเครื่องหมายขีดเฉียงอย่างนี้นะคะ ก็คือการหยุดเว้นช่วงจังหวะสั้นๆนะคะ สองค่ะ เป็นเครื่องหมายขีดหรือเครื่องหมายทับอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะมีสอง ครั้งนะคะ ก็คือสองขีด ก็คือเป็นการหยุดเว้นช่วงจังหวะที่ยาวกว่าเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมายขีดหนึ่งขีดค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเส้นดำนะคะ ขีดยาวข้างล่าง ก็คือจะเป็นการเน้นเพิ่มน้ำหนักของเสียง แต่ว่าส่วนมากนะคะ เราก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมายขีดหนึ่งขีดกับสองขีดเนี่ยค่ะ นิยมใช้กันมากกว่านะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ ที่เราได้ทำการแบ่งวรรคการอ่านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองฝึกอ่านกันได้เลยนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆยังอ่านไม่ได้นะคะ ก็ลองไปฝึกอ่านเพิ่มเติมได้จากตัวอย่างที่ได้นำเสนอไว้ได้เลยค่ะ เราก็จะไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่สองค่ะ เป็นการอ่านออกเสียงบรรยายที่เน้นการแสดงอารมณ์นะคะ เพื่อนๆมาอ่านไว้พร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ เกวียนเขย่ขลุกขลักไปอย่างเชื่องช้า เสียงพร่าวเสียดสีไปกับดุม ดังเสียงแหลมเล็ก สลับกับเสียงกระดิ่งบัว ดังตามจังหวะการก้าวเดินของวัวชราสองตัวนั้น ฟังเป็นเพลงมาร์ชประจำทุ่ง ที่มีตัวโน้ตธรรมชาติเป็นผู้กำหนดทำนอง บางครั้ง มันฟังดูเศร้าซึม เหมือนอย่างกับเสียงของเกวียนเล่มนี้ ชายชรานั่งขยับไม้แส้อยู่บนเกวียน แกแกว่งไม้อยู่กลางอากาศ ขณะไล่วัวด้วยเสียงแหบพร่า แกคงไม่กล้าเอาไม้แส้แตะหลังวัว ให้มันระคายเคืองหรือเจ็บปวดใจ สังขารอันร่วงโรยของไอ้แก้วไอ้ไหม วัวคู่ยากก็ไม่ต่างจากเจ้าของมันมากนัก หนังหย่อนยาน รัดรูปลงไปโชว์กระดูก เรี่ยวแรงของมันค่อยหมดลงไปจนเกือบจะลากขาตัวเองไม่ไหว ถ้าแกมั่งมีหรือพอมีใช้ ก็จะปลดเกษียณให้วัวคู่ยาก มันได้พักผ่อนยามชราบ้าง แต่มันจนใจ เพราะแม้แต่ตัวแกเองก็ยังไม่ได้พัก แม้ย่างเข้าหกสิบห้าแล้ว ชีวิตที่เข้มข้นเมื่อตอนหนุ่มๆ ได้กลายเป็นความหลังอันยืดยาว มีนิยายชีวิตที่เล่าให้ลูกหลานฟังได้หลายวันหลายคืนกว่าจะจบ และนี่นะคะก็เป็นการอ่านที่เน้นแสดงอารมณ์ค่ะ การอ่านข้อความในวงเล็บนะคะ การอ่านข้อความในวงเล็บที่เป็นภาษาอังกฤษ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คาโรมาน แล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษในวงเล็บนะคะ เราก็จะอ่านว่าคาโรมานในวงเล็บ C A R L O M A N ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการอ่านข้อความสั้นๆนะคะ ให้อ่านว่าข้อความในวงเล็บตามด้วยข้อความค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คาโลมาน คศเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะอ่านว่า คาโลมาน ในวงเล็บ คริสตศักราช เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการอ่านข้อความในวงเล็บที่เป็นข้อความยาวค่ะ ตัวอย่างค่ะ ในเวลานั้น ศาสนาในยุโรปมีนิกายเดียว เราก็จะอ่านว่าวงเล็บเปิด ในเวลานั้นศาสนาในยุโรปมีนิกายเดียว วงเล็บปิด นี่นะคะก็จะเป็นการอ่านข้อความในวงเล็บค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ